ข่
ขอไข่
ขอขวด
ขอขวด
คอควาย
คอควาย
คอคน
คอคน
ฆอระฆัง
ฆอระฆัง
งองู
งองู
จอจาน
จอจาน
ฉอฉิ่ง
ฉิ่ง
ชอช้าง
ชอช้าง
ซอโซ่
นี่ทางนี้ครับ ทางนี้ ซอโซ่
ซอโซ่
ฌอกระเชอ
ฌอกระเชอ
ยอหญิง
ยอหญิง
ตอชฎา
ตอชฎา
ตอมันตัก
ตอมันตัก
ฐอฐาน
เอา
ฐอฐาน
ฐอฐาน
ทอมณโฑ
ทอมณโฑ
ฒอผู้เฒ่า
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 ไม่ใช่
นอเณร นอเณร ดอเด็ก
ดอเด็ก
ตอเต่า
ตอเต่า
ถอถุง
ถอถุง
ทอทหาร
ทอทหาร
ธอธง
ธอธง
นอหนู
นอหนู
บอใบไม้
บอใบไม้
ปอปลา
ปอปลา
ผอผึ้ง
ผอผึ้ง
ฝอฝา
ฝอฝา
พอพาน
พอพาน
ภอสำเภา
ภอสำเภา
ฟอฟันก่อน นี่อันนี้ครับ
ฟอฟัน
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 ภอสำเภา
ภอสำเภา
มอม้า
มอม้า
ยอยักษ์
ยอยักษ์
รอเรือ
รอเรือ ฮะ
รอเรือ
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 ลอลิง
ลอลิง
วอแหวน
วอแหวน
สอละ
สอศาลา
สอศาลา
สอฤๅษี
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 สอ
สอเสือ
ฟังแม่ก่อน สอฤๅษี
สอฤๅษี
สอเสือ
สอเสือ
หอหีบ
หอหีบ
บอจุฬา
บอจุฬา
ออ่าง
ออ่าง
ฮอนกฮูก ตาโต
โต
โอเค